สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาสัมภาษณ์นายนิกรขันเล็ก ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านคาย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 3 ในหัวข้อกรณีศึกษา การบริหารเชิงกลยุทธ์ของสถานศึกษา และการวางแผนกลยุทธ์ของสถานศึกษา ก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีผู้อำนวยการค่ะ
สวัสดีครับผมนายนิกรขันเล็กผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านคาย ได้มาปฏิบัติหน้าที่โรงเรียนชุมชนบ้านคายแห่งนี้เป็นเวลา1 ปีกับอีก2 เดือนนะครับ ก็เป็นโรงเรียนขยายโอกาสนะครับมีครูและบุคลากรจำนวนมาก จำนวน 30 กว่าท่าน มีนักเรียน511 คน ในการบริหารจัดการก็ได้สนับสนุนให้ครูและบุคลากรได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามกลุ่มสาระ ตามความต้องการของผู้เรียนและผู้ปกครองครับ
ในวันนี้พวกเรานิสิตปริญญาโท มหาวิทยาลัยพะเยา วิทยาเขตเชียงราย สาขาบริหารการศึกษา อยากจะขอความอนุเคราะห์จากท่านผู้อำนวยการนิกรขันเล็ก ในการให้ความรู้เกี่ยวกับกรณีศึกษาการวางแผนกลยุทธ์ระดับสถานศึกษาสำหรับคำถามข้อที่1นะคะ อยากจะถามท่านผู้อำนวยการว่า ในโรงเรียนมีแนวทางในการวางกรอบแนวทางในการจัดทำแผนกลยุทธ์ตามนโยบายในด้านใดบ้างคะ
แนวทาง กรอบการวางแผนกลยุทธ์ ของโรงเรียนชุมชนบ้านคายนะครับได้ ด้านนโยบายในด้านการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเป็นสำคัญ แล้วก็ในการพัฒนาบุคลากรให้เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้สู่ผู้เรียน แล้วก็ในด้านการพัฒนาอาคารสถานที่แหล่งเรียนรู้ในโรงเรียนให้มีการพัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ
ค่ะ นอกจากมีกรอบแนวทางในการจัดทำแผนกลยุทธ์ตามนโยบายแล้ว โรงเรียนมีการจัดทำแผนเพื่อนำไปสู่การปฏิบัติอย่างไรบ้างคะ เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายต่อการเปลี่ยนแปลงในปัจจุบันค่ะ
ครับในเบื้องต้นก็ได้มีการติดตามความเคลื่อนไหวความนโยบายจากหน่วยเหนือ จาก นโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ แล้วก็ของเลขาสพฐ.
ตลอดถึง นโยบายของผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา จากนั้นก็นำมาศึกษา แผนปฏิบัติการแผนกลยุทธ์ของโรงเรียน แล้วก็นำมาสู่การจัดทำให้สอดคล้องทั้งของกระทรวงศึกษาธิการและของสำนักงานเขตนะครับ ที่สำคัญก็คือการนำผลการปฏิบัติงานในปีการศึกษาที่ผ่านมามาจัดทำเป็นมันทำสวอตเพื่อหาจุดแข็งจุดอ่อนของสถานศึกษา แล้วก็จะได้นำไปปรับปรุงการปฏิบัติงานของโรงเรียนในปีการศึกษาถัดไปครับ
ค่ะจากที่ท่านได้พูดมานะคะก็จะเห็นถึงกระบวนการนะคะการทำงานของโรงเรียนซึ่งผ่านรูปแบบของการสวอตใช่ไหมคะ ส่วนประเด็นคำถามต่อไปที่อยากจะถามท่านผอ.นะคะว่าในการปฏิบัตินะคะการทำแผนกลยุทธ์ประจำปีไปแล้วค่ะอยากจะถามท่านผอ.ว่าท่านผอ.มีกระบวนการวัดผลและติดตามผลในการดำเนินการทำแผนอย่างไรบ้างและผลที่ออกมาอยู่ในรูปแบบใดบ้างคะท่านผอ.คะ
เมื่อสิ้นปีการศึกษา ทางโรงเรียนได้มีการประเมินโครงการ ต่างๆตามแผนปฏิบัติการประจำปีนะครับในทุกโครงการ แต่จากแต่ละโครงการที่ได้ดำเนินการไปแล้ว มีโครงการส่วนใหญ่ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่ตั้งไว้นะครับจากนั้นทางโรงเรียนก็ได้จะทำเล่มรายงานผลการปฏิบัติงานประจำปีของโรงเรียนนำผลการปฏิบัติงานมาศึกษาวิเคราะห์ จุดแข็งจุดอ่อนอีกทีหนึ่งแล้วก็ มีการประชุมแต่งตั้ง ครูและบุคลากรเป็นคณะทำงานจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี ผล SAR ของโรงเรียน ได้ค่าเป้าหมายดีเยี่ยม85% จากการรายงานผลการปฏิบัติงานของสถานศึกษาทำให้ทราบว่าการปฏิบัติงานนั้นได้ผลสำเร็จที่ผลในระดับดีเยี่ยมซึ่งสื่อ ถึงการปฏิบัติงานของโรงเรียนได้ปฏิบัติการเป็นไปตามมาตรฐานที่ตั้งไว้เบื้องต้นได้มีการประชุมผู้ปกครองนักเรียน เพื่อขอรับข้อเสนอแนะข้อคิดเห็นจากที่ประชุมผู้ปกครองได้มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาเพื่อขอรับข้อเสนอแนะต่างๆของคณะกรรมการนำมาสู่การวางแผนกลยุทธ์ของสถานศึกษาและมีการวางแผนของกลยุทธ์นั้นเพื่อตอบสนองนโยบายของรัฐบาล ที่มีการเปลี่ยนแปลงตามยุคสมัย ที่มีการเปลี่ยนแปลงตามยุคสมัย เช่นนโยบายลดภาระครู นโยบายลดภาระผู้ปกครองและนักเรียน และก็นโยบายลดภาระหนี้สินของครู ที่สำคัญก็มีการกำหนดให้สถานศึกษานั้นเป็นสถานศึกษาที่มีความปลอดภัย อันที่สองคือการวางแผนเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับชุมชนและผู้ปกครองโดยมีการ สอบถามข้อคิดเห็นต่างๆทั้งจากการไปพูดคุยกับชุมชนกับผู้นำในที่ประชุมของชุมชนหมู่บ้านเพื่อเป็นนำข้อเสนอแนะนั้นมาปรับในการจัดทำแผนกลยุทธ์ของสถานศึกษาในโอกาสต่อไปครับ
ครับสำหรับคำถามข้อสุดท้ายนะครับในฐานะที่ท่านเนี่ยเป็นผู้บริหารที่มีบทบาทสำคัญในการกำหนดกลยุทธ์นะครับวางแผนการปฏิบัติงานเนี่ยท่านมีแนวทางหรือวิธีการใดบ้างครับที่จะแนะนำให้กับผู้บริหารยุคใหม่ครับเพื่อใช้ในการบริหารงานให้มีประสิทธิภาพต่อไปในอนาคตครับ
ในฐานะเป็นผู้บริหารนะครับก็ได้ให้ความสำคัญกับการวางแผนกลยุทธ์เป็นสำคัญแล้วก็ ปรับในการจัดทำแผนปฏิบัติแผนการ ในการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีซึ่งจะต้องมีการศึกษาอย่างรอบด้านและที่สำคัญก็จะต้อง ติดตามแผนการใช้แผนปฏิบัติการอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อที่จะให้การดำเนินการตามแผนกลยุทธ์เป็นไปด้วยความ เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับจึงต้องมีหลักของ 4M ในข้อที่1คือ Man คือการบริหารจัดการบุคลากรนั้นถือว่ามีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง อันที่2ก็คือเรื่องของ Money คือเงิน ซึ่งทางโรงเรียนก็ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลเป็นเงินอุดหนุนรายหัวนักเรียนก็จะต้องมีการวางแผนตามโครงการ แล้วก็จัดสรรงบประมาณตามความเหมาะสมของโครงการข้อที่3 Material วัตถุดิบผู้เรียน อาคารสถานที่และบุคลากรจะต้องให้ความเราเอาในฐานะเป็นผู้บริหารจะต้องให้ความสำคัญกับ3สิ่งนี้ครับ อันที่4วิธีการปฏิบัติงานของสถานศึกษาจะต้องเป็นผู้ที่มีความโปร่งใสในการปฏิบัติงานเพื่อที่จะทำให้การบริหารงานนั้นราบรื่นและเป็นไปตามวัตถุประสงค์ครับ
จากการที่เราได้สัมภาษณ์นะคะแนวทางการบริหารกลยุทธ์นะคะสู่การปฏิบัติในวันนี้นะคะจะเห็นได้ว่านะคะการวางกลยุทธ์ตามกรอบนโยบายนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญค่ะและก็เป็นหัวใจหลักของผู้บริหารที่จะนำพาโรงเรียนนะคะสู่ความสำเร็จตามมาตรฐานที่กำหนดไว้นะคะในโอกาสนี้ค่ะทางกลุ่มพวกเรานะคะขอขอบพระคุณนะคะท่านผอ.นิกรขันเล็กนะคะเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาให้สัมภาษณ์ในวันนี้นะคะทำให้พวกเราเนี่ยได้มีความรู้เกี่ยวกับการบริหารจัดการการดำเนินการทางด้านกลยุทธ์และก็การกำหนดนโยบายสู่การปฏิบัติค่ะขอขอบพระคุณค่ะ ค่ะจากการที่เราได้ลงพื้นที่นะคะในการสอบถามในการวางแผนกลยุทธ์นะคะในรายวิชานโยบายและกลยุทธ์การศึกษานะคะเราจะเห็นได้ว่านะคะโรงเรียนชุมชนบ้านคายนะคะโดยท่านผู้อำนวยการนิกรขันเล็กเนี่ยท่านได้วางกรอบแนวคิดในการวางกลยุทธ์นะคะซึ่งตอบสนองตามนโยบายนะของรัฐบาลที่ส่งเสริมและสนับสนุนด้านการศึกษานะคะแล้วก็ เราสามารถมองเห็นภาพที่เกิดขึ้นในอนาคตนะคะว่า เราจะวางกรอบนะคะกลยุทธ์ระดับสถานศึกษาเนี่ยเป็นอย่างไรซึ่งกลยุทธ์เราเข้าใจกันแล้วว่ามันเป็นหัวใจสำคัญในการบริหารโรงเรียนนะคะซึ่ง เราจะปฏิเสธไม่ได้ว่าเราจะไม่ได้วิเคราะห์แผนต่างๆซึ่งการวิเคราะห์แผนนั้นต้อง วิเคราะห์จากแผนระดับที่1ระดับที่2ระดับที่3นะคะซึ่ง จะเป็นการส่งเสริมทำให้แผนหรือกลยุทธ์ของเราเนี่ยเป็นไปตามมาตรฐานนะคะแล้วก็ตอบสนองตามนโยบายที่ตั้งไว้นะคะดังนั้นผู้บริหารนะคะซึ่งจะเป็นผู้บริหารในอนาคตต้องวางแผนกลยุทธ์ให้เป็นนะคะโดยต้องทำการ SWOT analysis นะคะของโรงเรียนว่าโรงเรียนเนี่ยมีจุดเด่นจุดด้อยนะคะโอกาสหรืออุปสรรคทางด้านใดเพื่อจะนำมาประกอบในการวางแผนกลยุทธ์ต่างๆนะคะซึ่งจะออกมาในรูปแบบของวิสัยทัศน์นะคะเป้าหมายในการพัฒนาเพื่อเป็นกรอบแนวทางให้กับครูและบุคลากรทางการศึกษาเนี่ยได้ใช้ในการดำเนินงานในโรงเรียนต่อไปนะคะเพราะฉะนั้น นะคะในการดำเนินงานต่างๆเนี่ยเราปฏิเสธไม่ได้เช่นกันว่าจะต้องมีการประเมินนะคะและติดตามผลนะคะ เพราะฉะนั้นในเมื่อเราได้แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาออกมาแล้วนะคะเราต้องนำแผนคุณภาพพัฒนาคุณภาพการศึกษาเนี่ยลงสู่แผนปฏิบัติการนะคะแล้วก็มีการดำเนินโครงการ แล้วก็จะมีการติดตามและประเมินผลตามโครงการนะคะสุดท้ายท้ายสุดค่ะคือการรายงานผลการประเมินตนเองหรือเราเรียกว่า SAR อันนี้จะเป็นการประเมินในภาพรวมว่าเราได้ดำเนินการตามเป้าหมายหรือ ได้ดำเนินตามกลยุทธ์ได้ประสบความสำเร็จหรือไม่ซึ่งจะออกมาเป็นค่าเป้าหมายตาม MOU ที่เราได้ทำไว้แล้วก็สอดคล้องกับนโยบายที่กำหนดไว้ซึ่งถือว่าเป็นคุณภาพที่มันเกิดขึ้นในอนาคตของโรงเรียนเราค่ะ ขอบคุณค่ะ